เราพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามีนบุรีนะครับ รังเหย้าของทีมมังกรไฟ บีอีซี เทโร เมื่อวันเสาร์ที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ขุนพลกิเลนผยองของเราต้องออกเดินทางมาเยือนในเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ก่อนหน้านี้ขุนพลกิเลนผยองนั้นมีคะแนนอยู่ที่ 33 คะแนนอยู่อันดับ 2 ของตารางนะครับ แต้มเท่ากับบุรีรัมย์ การออกมาเยือน บีอีซี เทโรนั้นจำเป็นจะต้องมีแต้มกลับไปนะครับ เพื่ออยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์ต่อไปให้ได้ นี่คือภาพบรรยากาศที่ขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางเข้าสู่สนามเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามีนบุรีครับ ก็มีแฟนคลับกิเลนผยองรวมไปถึงแฟนคลับมังกรไฟนะครับ มารอขอลายเซ็นแล้วก็รอขอถ่ายรูปนักเตะกิเลนผยอง ก็โดยเฉพาะนักเตะที่รับใช้ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยก็ได้กระแสตอบรับจากบรรดาแฟนคลับของทีม บีอีซี เทโรค่อนข้างที่จะล้นหลามเลยล่ะครับ นาโออากิ อาโอยามะนะครับ วันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดของเขาพอดิบพอดีเลยล่ะครับ พี่ทูชนะนันท์ป้อมบุปผานะครับกำลังแจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับของทีม บีอีซี เทโรครับ สนามเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามีนบุรีนะครับ ก็ถือว่าเดินทางค่อนข้างลำบากพอสมควรสำหรับแฟนคลับกิเลนผยองนะครับ เนื่องจากว่าอยู่ในซอย ถ้าเกิดไม่มีรถส่วนตัว การเดินทางเข้ามาก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรแล้วครับ แต่ว่าเกมการแข่งขันเมื่อวันเสาร์ที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ แฟนคลับกิเลนผยองก็เข้ามาให้กำลังใจร่วมๆ 3,000 คนได้เลยทีเดียวครับ นี่ครับเมืองทองทีวีของเราก็จะพาไปชมภาพบรรยากาศหน้าสนามเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแฟนคลับกิเลนผยองของเราที่เริ่มทยอยกันเข้ามาให้กำลังใจนักเตะกิเลนผยอง เตะกันช่วงเวลา 19 นาฬิกานะครับ หลายครอบครัวก็หอบข้าวหอบอาหารมาปิกนิกกันเพื่อเป็นการฆ่าเวลาละครับ ก็อย่างที่เมืองทองทีวีของเราเคยบอกไปนะครับ การมาชมฟุตบอลเนี่ยก็เหมือนเป็นการกลับมาเจอเพื่อนนะครับ จันทร์ถึงศุกร์คุณอาจจะทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อย แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็คือวันพักผ่อน นอกจากจะมาชมฟุตบอลแล้วนั้น แฟนคลับกิเลนผยองของเราก็ยังได้พบปะเพื่อนฝูง ซึ่งวันที่มีบอลนะครับก็จะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีรถโมบายของสโมสรกิเลนผยองของเรานำชุดแข่งขันมาขายถึงสนามเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามีนบุรีเลยล่ะครับ นี่ครับแฟนคลับของนาโอะนะครับอาโอยามะ วันนี้มาร่วม Happy Birthday ให้กับนาโออากิอาโอยามะด้วยล่ะครับ
สวัสดีครับ 1 2 3
ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับกิเลนผยองของเราทุกๆคนด้วยนะครับที่เห็นกล้องของเมืองทองทีวีแล้วก็โบกไม้โบกมือกันนะครับทำให้เราได้ภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักแบบนี้เก็บมาฝากให้ทุกคนได้ชมกัน ก็มั่นอกมั่นใจกันแล้วครับว่าเกมการแข่งขันเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับขุนพลกิเลนผยองจะสามารถเก็บ 3 คะแนนได้แต่จริงๆแล้วการเยือน BC เทโรก็ถือว่าเป็นงานยากพอสมควรแล้วครับเนื่องจากว่าพวกเขาหลังพิงฝาเลยทีเดียวครับ 5 เกมหลังสุดเนี่ยเก็บเพียงได้แค่ 1 คะแนนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา BC เทโรต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้พวกเขามีแต้มในบ้านรวมไปถึงได้ 3 คะแนนในบ้านนะครับ
1 2 3
แฟนคลับของพี่นิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับแล้วก็มาให้กำลังใจนาโออากิอาโอยามะด้วยนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดของนาโอ นะครับพี่น้อยตากล้องเมืองทองทีวีของเราแอบแคนดิด <laughs> มุมเผลอๆของแฟนคลับกิเลนผยองของเราครับ คุณแม่ของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับก็ยังคงตามติดให้กำลังใจลูกชายติดขอบสนามเช่นเคยและที่สำคัญคุณแม่ชอบนะครับ <laughs> มาช่วยเจ้าหน้าที่ของสโมสรในการจำหน่ายตั๋วทีมเยือนครับคุณแม่อยู่ว่างไม่ค่อยได้นะครับแหมขยันจริงๆเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้าไปชมภาพบรรยากาศภายในสนามเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามีนบุรีกันเลยดีกว่านะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรกิเลนผยองประกอบไปด้วยพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ 2 เซนเตอร์นาโออากิอาโอยามะและคิมดองจินแบ็กซ้ายเหมือนเดิมเลยละครับสุริยาสิงห์มุ้ยแบ็กขวาสุพรปิณกาตาโพนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวานี่ยังเป็นดาวรุ่งของสโมสรกิเลนผยองของเราอยู่เลยนะครับ มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับตังสารัตอยู่เย็นมาริโอยูรอฟสกี้และก็นิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ3กองหน้าในแนวรุกประกอบไปด้วยชนะนันท์ป้อมบุปผาเคลตันซินวากลับมาเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กัปตันมุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับ จับมือกับอภิเชษฐ์พุตานนะครับ กิเลนผยองของเรามาในชุดแปลกตาเลยทีเดียวนะครับมาในชุดสีดำนะครับน่าจะเป็นการใส่ครั้งแรกของสโมสรกิเลนผยองในการเป็นทีมเยือน เนื่องจากว่าทีม BC เทโรมีทั้งเสื้อสีแดงกางเกงสีขาวนะครับกิเลนผยองเลยต้องใส่ชุดทีมเยือนสีดำซึ่งก็ดูสวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับ มาดูโอกาสรุกของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับสารัชอยู่เย็นวางบอลมาให้กับชนานันท์วอลเล่ที่ขวาทันทีแต่ว่าอดิศรพรหมรักครับเบียดดีบังดีนะครับทำให้ชนานันท์ยิงหลุดกรอบไป และลูกสวนกลับของทีม BC เทโรนะครับกิลเบิร์ตคุมสั้นเนี่ย อันตรายเลยทีเดียวนะครับมีความเร็วกว่าแผงหลังของทีมกิเลนผยองแล้ว BC เทโรมักจะวางบอลข้าม4 back four นะครับทำให้ BC เทโรนั้นมีโอกาสได้รุกมากกว่า เมื่อสักครู่เป็นโอกาสของธีรพลเยอะเย้ยนะครับยิงไปฉลับเข้ามือกวินธรรมสัจจานันท์มาอีกครั้งหนึ่งครับกิลเบิร์ตคุมสั้นครับแม่แต่เลือกยิงเองนะครับตรงกลางมีพีรพัฒน์โนชัยยาว่างอยู่ ธีรศิลป์แดงดาครับตักบอลมาได้ล็อกหลบมาหนึ่งจังหวะ ถูกอดิศรพรหมรักชาร์จเข้าฟาวล์ครับ แล้วดูเหมือนอดิศรเองก็จะเจ็บไปเลยละครับคุณผู้ชมมาริโอยูรอฟสกี้ต้องเรียกไปสนามเลยละครับ โอ้ก็หวังว่าอดิศรจะไม่เป็นอะไรมากนะครับจากจังหวะที่เข้าปะทะธีรศิลป์แดงดาเพราะเขาถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังหลักของทีมชาติไทย หลังจากนั้นที่ซองโดนะครับปะทะกับเคลตันซินวาก็เจ็บไปอีกแล้วครับนักเตะ BC เทโรเนี่ยเจ็บกันบ่อยนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรก และโอกาสขึ้นนำของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดจากมาริโอยูรอฟสกี้วอลเล่ด้วยซ้ายข้างถนัดด้วยละครับแต่ว่ามีผู้เล่น BC เทโรมาประกบเร็วนะครับทำให้ลูกบอลนี้มันเบิร์ดข้ามคานไปไกล และจากความสามารถเฉพาะตัวของพิรพัฒน์โนชชัยยาครับเลี้ยงจี้ตัดหลังแนวรับของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดยิงจังหวะแรกฉลับนาวากิอาโอยามะนะครับก่อนจะจิ้มจังหวะ2ผ่านมือกวินธรรมสัจจานันท์เข้าไปให้ BC เทโรเจ้าถิ่นขึ้นนำไปก่อน1-0ครับ นี่ครับทำเกมขึ้นมาเองเลยละครับตัดมาจากทางฝั่งซ้ายยิงจังหวะแรกนาโอกิอาโอยามะเซฟได้แล้วนะครับแต่ว่าจังหวะที่2เนี่ย เจ้าตัวแหย่บอลเร็วครับผ่านมือกวินธรรมสัจจานันท์เข้าไปและยังมีโอกาสจะบวกสกอร์ที่2นะครับสำหรับพีรพัฒน์โนชชัยยาแต่ว่ากวินยังปิดมุมเยี่ยมครับเสาแรก รับเข้ามือเลยทีเดียว เคลตันซินวาพยายามนะครับ จะทำประตูทีมเก่าให้ได้เรียกฟาวล์ในระยะถนัดของมาริโอยูรอฟสกี้ได้ครับแต่ว่าปั่นด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบ สุริยาสิงห์มุ้ยครับวางบอลมาอ้าวบีซีสกัดไม่ดีครับโอ้โหแต่ว่าลูกยิงด้วยขวาลูกยิงวอลเล่ด้วยขวาของมาริโอยูรอฟสกี้ไม่ตรงกรอบครับเป็นขาที่ไม่ถนัดด้วย กิเบิร์ตคุ้มสั้นครับเติมเกมทางฝั่งขวาครับ แล้วเลือกจ่ายเข้ากลางมาพิรพัฒน์โนชยายิงแม่แต่ว่าผู้ตัดสินยกธงเหมือนจะเป็นจังหวะฟาวล์ของอดิศักดิ์ไกรสอน นะครับมาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งพิรพัฒน์ยิงไปแล้วอดิศักดิ์ไม่แน่ใจว่าอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าหรือฟาวล์ด้วยหรือเปล่านะครับเหมือนไปกระแทกกวินธรรมสัจจานันท์ผู้ช่วยผู้ตัดสินก็ยกธงเป็นจังหวะฟาวล์ไปก่อนแล้วครับ ลูกเตะมุมของทีมบีซีเทโรครับโอ้โห วัชพลโทสันเทียนะครับ แหมเอามือปัดบอลจะให้ตุงตะข่ายผู้ตัดสินเห็นทันนะครับก็เลยให้ใบเหลืองวัชพลไป แล้วเกมก็ต้องเบรกจากจังหวะเจ็บของอดิศักดิ์ไกรสอนครับ หลังจากนั้น BC เทโรช่วงครึ่งแรกทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับจากกิลเบิร์ตคุมสั้นนี่แหละครับแต่ว่าเจ้าตัวยังตัดสินใจยิงเองเสาแรกครับกวินปิดมุมได้เยี่ยมอยู่แล้ว ช่วงท้ายเกมของครึ่งเวลาแรกครับ BC เทโร
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับปรากฏว่าสโมสร
มีอาการบาดเจ็บนะครับก็เลยทำให้จบการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกเป็นเจ้าถิ่น
BEC เทโรจะตามครึ่งหลังสโมสร SCG เมืองผิวอ่อนนะครับและมีมากล่าวอะไรกับแฟนบอล
BC เทโรนำ SCG เมืองทองยูไนเต็ดไปก่อน 1-0 ครับ
ในวันนี้ด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับพี่ตุ๊กปีพงศ์ผิวอ่อนครับ
ช่วงพักครึ่งเวลาหลังนะครับดาแกนทารายิสมีการแก้เกมเอากาซิเดชเวทยาวงศ์ลงมาแทน
ครึ่งหลังนะครับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดมีการส่งผู้เล่นนะครับ
มาริโอยูรอฟสกี้ครับ
ผู้เล่นที่เปลี่ยนออกได้แก่นักเตะ
จะทำให้เกมทางด้านซ้ายนั้นโจมตี BC เทโรได้เพิ่มมากขึ้นกิเบิร์ตคุมสั้นจะไม่สามารถเติมเกมได้ถนัดนะครับแล้วก็เรียกฟาวล์ได้ในฟรีคิกระยะหวังผลธีรศิลป์แดงดายิงเองครับยิงไปฉลับแนวรับของที BC เทโรได้ลูกเตะมุมครับ สุยาสิงห์มุ้ยกสิเดชเวทยาวงศ์ให้กับเคลตันทำชิ่งกันกสิเดชแตะไปหนึ่งจังหวะ แต่ว่าเจอผู้เล่น BC มาซ้อน2ครับยังได้เตะมุมครับ เล่นลูกสูตรลูก สั้นครับ สารัตอยู่เย็นพยายามจะยิงเสาแรกแต่ว่าทศพรศรีเรืองนะครับยังเช็ค ระยะได้ดีอ่ะเจ็บอีกแล้วล่ะครับ BC เทโร พิทักษ์พงศ์กุลสุวรรณนะครับเกมต้องหยุดไปชั่วขณะหนึ่ง สารัตอยู่เย็น ธีรศิลป์แดงดาพลิกตัวมาได้สวยแล้วก็ชากหลบไปได้สวย โอ้โหแต่ว่ายังมีตัวซ้อนครับแม่ธีรพลเยาะเย้ยครับธีรศิลป์เกือบจะได้เปิด โอกาสสวนกลับของทีม BC เทโรครับ อดิศักดิ์ไกรสอนโอ้โหปิดไม่ได้ครับแหมมีโอกาสจะได้ 2-0 แต่ว่าทำไม่ได้ SCG เองก็เกือบจะได้ประตูตีเสมอจากลูกโหม่งของธีรศิลป์แดงดาครับไปชนเสาโคเบอร์เรอร์เลยละครับโอ้แล้วหลังจากนั้น BC เทโรก็สวนกลับครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราเติมสูงกันหมดเลยนะครับนี่ครับ กิเบิร์ตคุมสั้นครับแทงบอลมาให้พิทักษ์พงศ์กุลสุวรรณครับพิทักษ์พงศ์คืนให้กับกิเบิร์ตคุมสั้นโอ้โหยิงออกครับคุณผู้ชมแม่ยังปิดเกมไม่ได้นะครับ BC เทโร
ทางได้แก่นักเตะหมายเลข 4ปิยพลผานิช
SCG เมืองทองยูไนเต็ดยังมีโอกาสครับ สารัชอยู่เย็นออกปิยพลผานิชกุลลงมาเป็นคนสุดท้ายนะครับก่อนหน้านี้เปลี่ยนดัสกรทองเหลาลงมา เล่นแทนชนะนันท์ป้าบุปผาไปแล้วด้วยเช่นกันครับลูกฟรีคิกของเครตันซินวาไม่ตรงกรอบครับลูกเปิดของดัสกรทองเหลานะโออากิโอยามะมงไปตกบนตาข่าย บีซีเทโรมีอาการบาดเจ็บอีกแล้วล่ะครับก็เลยทำให้ช่วงทดเวลาบาดเจ็บของช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับกรรมการทดไปถึง6นาทีเพราะว่ามีการเบรก การเจ็บ ให้แพทย์เข้ามาปฐมพยาบาลนี่เยอะพอสมควรเลยล่ะครับ จังหวะยิงไกลของสุพรมินากาตาโพแม่ไม่ชันหลับผู้เล่น SCG คนไหนเลยหลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดายครับ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับเปิดมาตรงกลางมีเคลตันซินวาพักอกได้แต่บอลไม่เป็นใจซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากนาโออากิไปติดพวกเดียวกันเองครับ ยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ มีโอกาสจะดีดด้วยขวาแต่ว่าไม่ถนัดครับแม่ที่จองโดมาบังบอลได้เยี่ยม เดคิเต้นะครับเจ็บไปอีกช่วงทดเวลาบาดเจ็บ แต่ว่าช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่4กว่าๆนะครับ SCG เมืองทองแต่ก็มาได้ประตูตีเสมอจากลูกทุ่มไกลของปิยพล มานิชกุลแล้วบอลมันมีโชคครับเด้งไปถึงกสิเดชเวทยาวงศ์พักอกแล้ววันเล่ด้วยซ้ายเข้าไปตุงตะข่ายแม่ SCG มีแต้มครับนัดนี้ลูกทุ่มไกลของปิยพล มานิชกุลครับนี่ครับกสิเดชเวทยาวงศ์ยืนอยู่ตรงนั้นนะฮะมีผู้เล่น
ผู้ประตูตีเสมอให้กับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดได้จากนักเตะหมายเลข
BEC เทโรรุมอยู่ 4คน แต่บอลไปถึงกสิเดชนะครับ
24 กสิเดชเวทยาวงศ์
เจ้าตัวพักอกหนึ่งจังหวะก่อนตวัดด้วยซ้ายเข้าไปตุงตะข่ายให้ SCG ตามมาตีเสมอ1-1ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่4ครับครึ่งหลังนี่ทดไป6นาทีนะครับ และก็เป็นการเซฟ1คะแนนของกสิเดชเวทยาวงศ์ให้กับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดทำให้จบเกมการแข่งขัน
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับปรากฏว่าสโมสร BEC เทโรชนะเสมอกับสโมสร
SCG เมืองทองยูไนเต็ด บุกมาเสมอกับ BC เทโรไปสุดมัน 1-1ครับ
SCG เมืองทองยูไนเต็ดด้วยสกอร์รวม1-1ครับ ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจนักเตะทั้งสองทีมสำหรับเกมการแข่งขันในวันนี้ด้วยนะครับ